สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำบุญสังฆทานค่ะ ที่วัดบางฉลงนอก เอาบรรยากาศ ให้อาหารปลามาให้ชมนะคะ ปลาเยอะมาก ปลาก็เยอะ คนก็เยอะ นกก็เยอะค่ะ นี่ค่ะ
ยืนไกลๆสิ ยืนไกลๆตรงไหน
มาให้อาหารปลากันได้ค่ะพี่น้อง นี่ปลา ปลาตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวเดินไปตรงโน้นเนาะ ก็ พามา ให้อาหารป่าค่ะ ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ก็จะกลับไปหาพี่ๆเพื่อนๆทุกๆบ้าน เช่นเคยนะคะ ขอไปแบบคืบคานนะคะ เพราะพรุ่งนี้เอ่อวันนี้โทษทีค่ะ วันนี้เพิ่งจะมีเวลาว่าง เมื่อวานก็ไปส่งของเป็นวันหยุดแต่ไปทำงานเนาะ หน้าที่พี่น้องบ่ได้อยากไปดอก หมู่ยุดแต่ว่าผู้เจ้าหันได้ไปเฮ็ดงาน อ่ะ ช่างมันเรื่องงาน เราคิดบวกเข้าไว้ งานคือเงินเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ กะขอบขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆด้วยค่ะเด้อที่ยังมาให้กำลังใจ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ เนี่ยค่ะนก นกกระหล่ายปลากระหล่ายพี่น้องเอ้ยบรรยากาศโดยรอบดีมาก เนี่ยค่ะ อันนี้วัดบางฉลงนอกนะคะเด้อ ใครสนใจที่สิมาทำบุญ ใครสนใจที่จะมา เอ่อให้อาหารป่า มาทำบุญกันเด้อค่ะเด้อ บรรยากาศร่มรื่นมาก เหมาะกับการพักผ่อน เหมาะกับการ เอ่อทำบุญเนาะ แนะนำอีกสถานที่หนึ่ง ที่สวยๆ ตรงนี้ที่เป็น กระทงใหญ่เนาะ ของปีที่แล้วที่ถ่ายทำให้ดูปีนี้ก็น่าจะมี มาตั้งไว้ตรงนี้แต่ยังไม่ถึงเวลาก็เลยยังไม่ได้ มาตั้งไว้ เดี๋ยว จะถ่ายให้ดูเนาะ เพราะว่าใกล้แล้วละพี่น้องใกล้สิฮอตไอเดือนพฤศจิกาละใกล้สิฮอตวันลอยกระทงละ เราก็สิได้เจอบรรยากาศแบบนั้นอีก เนี่ยค่ะ ค่ะส่วนคลิปคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณมากมายจากใจ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายโชคดีทุกท่านค่ะ